ครับสวัสดีครับผมช่างคิดครับช่างคิดขอนแก่นครับ อำเภอเปือยน้อยครับวันนี้ก็พามาดู ของดีเปือยน้อยอีกชุดหนึ่งครับผม อันนี้ ออกติดตั้งหน้างานให้ลูกค้าอยู่หนองบัวลำพูครับนนสัง ครับผมนนสังครับ จัดชุดโบงานตะเข็บครับ ดับดับเครื่องก่อน จัดชุดชุดโบงานตะเข็บให้ลูกค้าครับตะเข็บปัดเงา เอาผ้ามาเช็ดใหม่ครับลูกพี่ครับ น้ำ ครับผม งานตะเข็บครับ
หาเพชร หามึงอ่ะ เกียบ มันเสียไม่ครับ
งานตะเข็บปัดเงาครับตัวนี้ไม่ดำครับไม่ดำแน่นอนตะเข็บละเอียดละเอียดเลยครับ สวยๆครับตะเข็บ ใครสนใจทักเข้ามาได้ครับ เป็นโบ หนึ่งจุดเก้า โมตามสูตรของทางร้านครับบูทไวๆครับผมบูทขึ้นเร็วๆเลย พันกว่าๆพันต้นๆก็กระดิกแล้วครับโบมาบูทมาแล้ว ครับผมงานตะเข็บ ปลายท่อก็ตะเข็บเหมือนกันครับ ตะเข็บปัดเงาครับไม่ดำครับ ไม่ค่อยชัดครับผม ชุดไอเสีย คอยเสียเป็นเลดหนาเบอร์สิบครับสองมิลเจ็ด สองมิลแปดเนาะ ครับผม โบเป็นโบป้ายแดงครับ สวยๆเลยครับ มีวิกเกตคุมให้เรียบร้อยครับไม่ต้องกลัวว่าบูทจะเกิน แล้วก็ตั้งบูทได้ตามต้องการหรือใครต้องการสะดวกก็สั่งเป็นปรับบูทมือก็ได้ครับผม แต่ผมล็อกการทำงานไว้ที่สิบห้าปอนด์ครับผมไม่มีพังแน่นอน ดูที่การดูแลรักษาแล้วทีนี้ ใช้ เอาวัดบูทมา พันกลางๆก็ ขึ้นแล้วครับบูท พันสองพันสามบูทมาแล้วครับ ให้ดูกันชัดๆครับ ผู้แรงๆดังๆครับของเราต้นตำรับ ข้อผู้รถเล็กอยู่แล้วครับ นะนะ เบิ้ลเครื่อง ครับผู้แรงๆดังๆครับ หูแตกแน่นอนครับเสียงฟู ฟูลั่นๆครับ ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้ครับช่างชิด ใครสนใจ ทักเข้ามาได้ครับ ช่างชิดขอนแก่น สนใจราคาไหนคุยกันได้ครับรุ่นนี้ก็จะราคาแรงหน่อยเพราะว่า เป็นโบป้ายแดงแล้วก็เราได้ทำการ modify ให้รอบมัน ให้บูทมันมาเร็วขึ้นครับผม สนใจก็ทักมาครับผม ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับมีประโยชน์กับท่านไหนก็รบกวน กดไลค์กดแชร์ให้เราหน่อยแล้วกันเนาะครับผม ขอบคุณทุก การรับชมของทุกท่านครับผม สวัสดีครับ